ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพล PerfectClipZ A เช่นเคยนะคะ วันนี้แพลจะมารีวิว skin ของเอดาแล้วในที่สุดการรอคอยของฉันก็เป็นจริงสักทีนึกว่าเอดาจะไม่มี skin ม่วงในวันวาเลนไทน์ซะแล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดู moment skin ตอนอยู่หน้าห้องกันก่อน คลิปส่วนตรงนี้ที่เป็นซื้อ skin นะคะ แพลจะพากนะ เพราะว่าอันนี้แพลถ่ายที่โรงเรียนนะคะ และเสียงเพื่อนมันดังมากๆเลย ก็เลยโอเค กลับมาบ้านมาพากดีกว่าค่ะ แล้วคุณผู้ชมมาดูตรงช็อตที่เอมิลอุ้มเอดานะคะ แล้วแพลรู้สึกตกใจมากเลย เอ๊ะ ถึงกับต้องเอ๊ะกันเลยทีเดียวนะคะแพลเอ๊ะดังมากเลยนะ คือเพื่อนข้างๆเนี่ยหันมามองเลย ตอนนี้เอด้ากำลังเต้น tap อยู่นะคะ แพลไม่รู้เหมือนกันว่าเต้นเท้ากระดิกแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่น่าจะเรียกว่าเต้น tap นะคะ แต่ด้วยความที่เอด้าเนี่ยสวยเกินไปก็มีผู้ชายพุ่งเข้ามาหาอย่างเร็วเลยนะคะ ก็สะบัดบ๊อบทีหนึ่งแล้วก็เต้นดุกดิกไปนิดนึงท่าปิดท้ายของเราก็ต้องขอหมุนตัวแบบนี้เลย มันจะหวานอะไรขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย จี เอ็ม เขาชงมาหนักมากเลยนะ มา skin ต่อมาค่ะของเอมิล ตอนนี้เอมิลกำลังยืนมองไปซ้ายแล้วก็ไปขวาของเขา เขาดันเห็นผู้หญิงสาวคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือเอด้านั่นเอง ขอเข้าไปเกรียนนิดนึงนะคะ อ่ะ เอดากลับมาเหมือนจะดุสักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกผิดอะไรก็ไม่รู้ จากนั้นก็จับมือกันแบบบักๆนะคะ กดหน้าจอเพื่อดูท่าที่สองนะคะ นี่เอดาเข้ามาแบบสวยงามเลยครั้งนี้นะคะ ไม่งอนแล้วแต่ว่าเชิดนิดนึง เต้นกันแบบช้าๆนะคะ โอ้เอมิลเนี่ยแบบหล่อมากเลยนะคะ เอดาลูกสาวของฉันก็สวยมากเลยเนี่ย เออ ก็ต้องบอกว่าสวยอยู่แล้วแหละเพราะฉันชงเอดาเนาะ จากนั้นเอดาก็ทิ้งเอมิลไปแบบไร้เยื่อใยเลยนะคะ โอ้โห มาเริ่มซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ บัตรม่วงที่ฉันเก็บไว้ด้วยความอดทนของฉันในที่สุดฉันก็ใช้มันแล้ว มีรุมตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้วะเนี่ย ตอนนี้เราซื้อกันเสร็จไปที่เรียบร้อยทั้งสอง skin แล้วนะคะ ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มาแล้วโอ้โหแตกเร็วแท้ล่ะ
เออมาเถอะเออ ไหนแล้วครับ
อยู่ตรงม้าหมุนหมุนได้นี่เจ๊ตรงประตูรู
อ๋อ อ๋ออยู่หลังผมนี่เองโอ้โหเจอคนแรกด้วย
อย่ามาทางนี้นะ ห้ามมาทางนี้เด็ดขาดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเสียงมันอูช้างเลย อย่าบอกนะว่าใช่อ่ะ
ไม่ ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
คิดเองแหละ
จริงปะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนอูช้างเลย
อ่าไม่ไม่เออเข้าไปแล้วเขาน่าจะไปตรงอ่านอ่ะ
ชัดเจน เอออย่ามานะเพื่อน บอกก่อนว่าอยู่ตรงนี้
เป็นดี
เอาเอด้าฉันยังมีภารกิจถูกผู้ช่วย เอ้ยไม่ใช่ ถูกผู้ป่วยช่วยเหลือ เออ
ไปเว้ยแล้วเราอย่านะโอ้
ภาษาไทยเกรดสี่ได้ไง เขาอยู่ตรงหน้าฉันตรงนั้นน่ะ อีกสักพักต้องมาทางนี้แน่ๆ อ้าว มีความเนิร์ดนิดนึง เนิร์ดปะนะ คนนี้ฉันเชื่อใจในฝีมือของเธอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอได้สักครึ่งหนึ่ง
ทางเอาเปิร์ก ทางเอาเปิร์กทางด้านไหนวะด้านด้านด้านขวาเอ้ยด้านซ้าย
โอ้ my god มองเพื่อนเมื่อกี้ลุ้น ระเบิดเลย อ่ะ นี่ ได้สามเครื่องแน่ๆ
ไปสามเครื่องแน่ๆใช่ครับใช่
เอด้า ดูดู skin นะคะคุณผู้ชม
เออ เก็บของ
ถ้าตานี้มีโอกาสเดี๋ยวจะไปหากันให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดตรงม้าหมุนก็ได้
ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนมาทางนี้ อ้าว เพื่อนหลุดจากตีนแล้ว
เอ๋อ
เดี๋ยวนะ เขากำลังทำการสลับจิตกันอยู่ สลับดวงจิตนะจ๊ะ โอเคได้แต้ม ขอบคุณนะไม่ต้องเกรงใจ
เอด้า
อ้าวหวัดดี อ่ะ มารักกันก่อนนิดนึง
เอด้าเอฟเฟกต์
รักกันนี้ <laughs> อ้าว เขารับไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปทางนั้นก่อน คุณผู้ชมจงหมั่นไส้เอดาคนนี้ทีค่ะ เธอได้เอมิลเหมือนฉันไม่ได้คุณผู้ชม อือหือ น่าตบมาก ผู้ราเป็นเป้าหมายระวังรอบๆตัวให้ดี
แม่เราเราเชื่อว่าแม่ต้องทำได้นะ
ใช่ ฉันทำได้แน่นอนเลยจ้ะ แต่เขาน่าจะเลยเฟสเลยนะเนี่ย
เราจะกลับไป แม่ยัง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 เดี๋ยวเราจะโดนไปดิอ่า
เลยแน่ๆ เดี๋ยว โอ้ my god ฉันโดนให้แล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
<laughs> เอ๊ะเมื่อกี้ดีว่าแย่มาก
ไม่ไม่บอกว่าเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย ตรงนี้ได้เยอะแล้ว แม่แมวให้เสร็จไปเลยล่ะ เขายังเฟสสองอยู่นะ
อุ้ย
อืม ไม่ช่วยได้อะ แต่เราช่วยไม่ได้แล้ว เฮลมีเอมิล
ไม่เออเราไปช่วยได้แต่ว่าน่าจะทันไหมเนี่ยก็อย่าว่าไปอย่างหนึ่งว่าจะทันไหม
คิดว่าทันนะ มามาก่อน ลองมา
โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เออเออไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทันอยู่ไกลขนาดนั้น
ช่างมันละ เดี๋ยวนะ
ตรงตรงตรงอะไรวะตรงตรงอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะลานอะไรลานเต็นท์อะตรงเต็นท์อะจะจะประมาณสักเก้าสิบแล้ว
โอเค
แต่ว่าอูชามันจะว้ามาแล้วเนี่ย
เออมันจะว้าไปอ่ะ
จะว้ามาแล้ว
งั้นขอสวนกระแสทารามาหน่อยแล้วกัน คิดว่าจุดได้ก็จุดเลยนะ
โอ้ หาคุณยัง
ไม่ เขาเลยไปแล้วนู่น เขาคงไม่เจอดิฉันอีกแล้วค่ะ เอ้า
น่าจะห่วงเครื่องนะครับอ่า
เดี๋ยวนะ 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 คุณผู้ชม ทำ
จุดจุดจุดเดี๋ยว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 
ทำไมเหมือนหัวใจเขาอยู่ใกล้ฉันล่ะ อุ้ย ฉันกลัวมากค่ะ ขอมาเครื่องตรงนี้ก่อน
อ๋อ
ใจเย็น ใจเย็น
โอเคโอเคเดี๋ยวเรารอจุดรอจุดรอจุดเลยรอจุดเลยเก้าเก้ารอจุดเลยก็ได้
โอเค
เอ๊ะตีเลยตีเลยตีผมตีผมตีผมผมชอบความเจ็บปวด
ฮะ
ตี อ่ะจุดเลยก็ได้
ได้ไปจากกี้ระเอมิว
จะตุยแล้วจะตุยแล้ว
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ฉันคิดว่าฉันสามารถไปช่วยได้นะ ถ้าฉันหน้าด้านพอ ให้ไปช่วยไหม
ขอโทษแม่แม่ต้องช่วยก็ได้นะถ้าอยากถ้าอยากออกเพราะว่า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 น่าจะเข้าเลยล่ะ
น่าจะเฝ้าเลย เขาเอาเสมอหรือนี่ เฮ้ย ถ้าจะว้าไปทางนู้น
ว้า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 มาแล้วว้ามาแล้ว
คิดว่าช่วยได้มั้ง ไปประตูนั้นเปิดแล้ว ประตูนี้ก็เปิดแล้วเหมือนกันนะอ้าว
เออ
เฮ้ยต้องรอช่วยไหมเนี่ย ออกได้เป้า ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ ออกเลย
เอาเหรอให้ออกเลยเหรอ
ทิ้งผมไว้เบื้องหน้าผมชอบความเจ็บปวดอยู่แล้วทิ้งผมไว้เบื้องหน้าซะ
งั้นฉันขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะ
หรือมันก็กิ้งก่าก็แน่เพราะยังไงเราก็รู้สเต็ปกิ้งก่าอยู่แล้วไงเราเราสามารถจูกิ้งก่าได้อยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นกวางเราก็ อืม ซิกแซกก็ไม่ค่อยได้อะ
ชั้นสอง
โอเค อยู่ข้างล่างตรงประตู หน้าโดมเลย
ครับผม
ฉันขอเข้าไปในโดมแล้วกันนะ หรือว่าเธอจะเข้าไปปั่นในโดม
จะเข้าไปบันในโรง
โอเค งั้นฉันปั่นตรงนี้ก็ได้ ฮันอย่ามาหาฉันคนแรกได้ไหม แต่เราเอา perk จุกมาแล้วอะอ้าว
อ่า แมรี่
เขาไปตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ โรงพยาบาลเล็กเหรอ นั่นแหละ
ไม่บ้านเล็ก
โรงพยาบาลหรือบ้านดี
หรือเปล่าวะ บ้านบ้านมั้ง
เออ ช่างมัน
เขาอะจะขัดความรักระหว่างเราโอ้ย
แมรี่นี่มาเพื่อกอขอคอ แน่ๆ ก้างขวางคอนะคะ เผื่อใครงง เสกกระจกไล่ค่ะอยู่นะ
เอ่อเสกกระจกไล่น่าจะไล่ไม่นักเต้นก็
ไม่นักเต้นก็นักเต้น
<laughs>
อ้าว <laughs> นักเขียนนิยาย ฉันขอนิยายเรื่องความรักอะ ฉันยังไม่ทันได้ขอเลย โซรานะคะ คนนี้เจอกันประมาณสามร้อยรอบ ไม่สิ มันก็เยอะเกิน
เยอะใจเย็นก่อน
เฟดท่วมหัวเลยไหมอย่างนี้ อือหือ แล้วอยู่ฝากฝากนี้กันหมดเลย ฝากเฉย
ระวังกระจกดักนะ
โอเค นั่นไงมันมา มันมา แต่ว่าเธอก็ตีฉันไม่ได้อยู่ดีละเจ้ อย่า มันไกลแท้ร่า
อย่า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 
อ้าว ตกลงไปเลย เว้ย ตกใจมาดิ เมื่อกี้เขาตีได้แต่เขาไม่ตี เมื่อกี้กูเกือบตายแต่กูยังรอดอยู่ ล้มอยู่ทางนี้นะจ๊ะ
ฉันจะไปหาเขาเอง
แต่เขามาหาฉันแล้วนะเนี่ย อ่ะ มาเลย กอขอคอตัวจริง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เขาคิดว่าไม่มีใครไปช่วยแล้วมั้ง
เออ ที่ไหนได้แถวนี้เขารักกันจ้า
เออเขารักกันไงเขาอยู่ใกล้ๆกันไงเขามีแผ่นสำรองถึงสอง
อืม โอ๊ย <laughs> พันธมิตรกลับไปหาคนนั้นซะ อย่ามาหาฉัน เขาจะกอขอคอจริงๆแหละ เขามาขนาดนี้ <laughs> เขาขัดขวางระหว่างเอดาและเอมิว แต่เธอทำได้ไม่นานหรอกนะ เออ เอิม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเร็วทะล่า เร็วทะล่า อุ้ยไม่โดนเฉย
เอได้อยู่ไหนหรอเดี๋ยวจะไปหา
โอ้
อ๋อ
มันแม่นแท้ล่ะ
นี่ไงนี่ไงมามามา
มันแม่นแท้
เอา อยู่นี่อยู่นี่
ฉันเกลียดเธอว่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปข้างในขอไปวนดีกว่า
โอเคโอเคโอเค โอ้ มันมันมันไม่ไม่ไม่อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาจะเอาใครนะ เอา เอาฉัน
อ่าเอาเอาเองนั่นแหละรู้
หมั่นไส้ชะนีใช่ไหม หมั่นไส้ชะนีแหละดูออก มาดิครับ มาดิครับ
พยายามที่จะหาคุณ
ดักว่ะ อย่างนี้หยุดหยุดหยุดอ้า
โดนสวย
บิง เขาบริงอ่ะอืออ่าไม่ได้
อ้า
คุณไม่สามารถทำสเต็ปนั้นได้
พลาดว่ะพลาดมากพลาดมากนี่พลาดมาก
โอ้ยดีตัวนี้ไม่มีห้องวี ใครก็ได้
ห้องวีอยู่ตรงนู้น
ปั่นกี่คน เฮ้ยมาว่ะ นักเต้นหญิงเธอปั่นก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเอมิลช่วย
นักเต้นหญิงดนตรีโอเค
โอเค วางสวย บอกให้ฉันค่ะที่รักขอบคุณมากเลย
สวย สวยสวยบล็อกบล็อกบล็อกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราบล็อกให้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 
โอเคขอบคุณค่ะแต่ตรงนี้เหมือนว่าจะมีคนเขาเรียกว่าอะไรนะเธอไปข้างหน้าฉันทีกระจกมันต้องอยู่ตรงมันต้องดักฉันแน่ๆเลยน่ะ
โอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่
อ้าวเขาไม่กอขอคอเราแล้วมาเลยที่รัก
เอาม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 า เราเรามาเอาเอา
อ้าว ขอบคุณนะจ๊ะ โอ้
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปรักษาหรือว่าไม่ต้อง
เราต้องไปซับแล้วอย่างเงี้ย แมรี่อ่ะแม่นมากดิป้า แม่นมากแบบนี้
ถ้างั้นเดี๋ยวปั่นกันแล้วกันเนาะ
อืมไปปั่นกันสองคนเลยก็ได้
โอ้ตายแล้วเราปั่นกับผู้ชายไม่ได้นี่ <laughs> เฮ้ยอ๋อปั่นได้ปั่นได้อ๋อโทษทีโทษทีเราต้องปั่นกับ
ไม่ใช่คาวบอยใจะเย็น
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คาวบอยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
อืม เอาเขาไม่เอาเราว่ะเธอเลือกที่จะไม่กอขอคอฉันจริงเหรอฉันบอกให้ไม่ได้นะฉันก็โดน
เอาว่าความรักระหว่างเราสองคนมันมันช่างแข็งแกร่งยิ่งนะ
แดกเหมือนกัน ความหวังที่เราจะได้ไปหากันน่ะอ้าว
แต่แต่ว่าจุดไม่ทันนะ <laughs> แต่ว่าจุดไม่ทัน
จะไปทันได้ทำยังไงล่ะฉันจะต้องเป็นคนไปช่วยใช่ไหม
ถ้างั้นจุดก็แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปช่วยได้ละอะ อ๋อเขาเลยเฟสแล้ว
บินแล้วบินแล้วใจเย็นก่อนบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมรี่มากูเครียดกูเครียดเปิดทางนั้นไปก่อนนะ
แป๊บนึงนะกำลังเปิดทางบ้านเล็กอยู่
โอ้ กระจกแม่นแท้ละกรีดออกมาได้ออกก็
ไปนะเอนะ
ออกได้ออกไปเลยเธอมาช่วยฉันไม่ทันแล้วเฟสฉันก็เฟสสองหรือว่าตายแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรตาที่แล้วเธอก็ตายตานี้ฉันตายบ้าง
ไป ไป
เฮ้ยเฮ้ย โอเค เย่ มีคนไม่รักเราค่ะ
เย้
มีคนนอกใจฉันค่ะก็ไปหานักเขียนนิยาย
ฉันขอโทษนะที่ฉันต้องทิ้งเธอ
ฉันจะทิ้งเธอบ้างดีไหมเนี่ย